พอแม่เพ็ญมาถึงบ้านก็ไปเยี่ยมลูกที่โรงพยาบาลเลยค่ะ เพราะว่าลูกก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้โหแม่เพ็ญไม่ได้เอาร่มมาค่ะ เมื่อกี้นี้ดูบรรยากาศทางโทรศัพท์บอกว่าฝนไม่ตก แต่ตอนนี้ชื้นค่ะ เปียกอยู่เลยถนนเปียกเลย อาจจะตกเมื่อเช้าตอนที่แม่เพ็ญอยู่ข้างใน ตอนที่แม่เพ็ญมาบ้านนะมันตกนิดหน่อยค่ะ ฝนคือฝนฝนลินเขาเรียกว่าฝนลิน บรรยากาศไม่ค่อยดี <laughs> ก็ ไปเที่ยวมากลับมาบ้านดึกค่ะ มาถึงบ้านสองทุ่มกว่า ก็มาทำนั่นทำนี่จัดนั่นจัดนี่ซักผ้าด้วย แต่ก็ซักไม่หมดค่ะ <laughs> ซักผ้าต่ออยู่ เอาผ้าใส่เครื่อง เสร็จแล้วแม่เพ็ญก็เดินออกมา ให้เครื่องมันปั่นเอง เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวก็มาตากค่ะ อากาศไม่ดีอากาศเย็น เพราะว่ามันจะถึงหน้าหนาวแล้วค่ะ ตอนนี้แม่เพ็ญก็กำลังจะ จะไปเยี่ยมลูกค่ะเพื่อนๆ ต้องดูทางด้วยค่ะ กำลังจะไปเยี่ยมลูก พอกลับมาแล้วแม่เพ็ญก็จะไปเยี่ยมลูกเลย เมื่อวานนี้กลับมาดึกก็เลยไม่ได้ไปเยี่ยม แต่ก็ได้คุยกับพนักงานได้โทรกับพนักงาน แล้วก็บอกเรื่องอาการสถานการณ์ของลูกสาวค่ะ เขาก็ส่งข้อความมาหาอยู่ กะว่าถ้ามาถึงนอร์เวย์ แต่วันหรือหัวค่ำ ก็กะว่าจะไปหาที่มัน ไปหาไม่ได้ เพราะว่ามันดึกแล้วมันเลยเวลาเยี่ยมค่ะ แล้วแม่เพ็ญตอนนี้ก็ เดินไปหาด้วยใจที่ คิดถึง เพราะว่าคุยกับเขาเมื่อคราวที่แล้วเขาฟ้อง ฟ้องแล้วก็ร้องไห้ เขาได้ยินเสียงแม่แล้วเขาก็ฟ้องค่ะเพื่อนๆ เขาฟ้องเขา บอกตามภาษาที่เขาบอกได้ เพราะว่าแม่เพ็ญฟังเสียง ออกค่ะ แต่ว่าเป็นคำคำนั้นมันไม่ได้ มันไม่ได้ คือเขาไม่มีภาษา เขาพูดเป็นคำคำไม่ได้ แต่แม่ก็เดาตามอาการน้ำเสียง แล้วก็ดูสีหน้าเขาค่ะ เพราะว่า เขาเจ็บเขาปวด เขาคิดถึงยังไงบอกเป็นคำคำไม่ได้ เดาเอาจากน้ำเสียงว่าเขาน่ะคิดถึง คิดถึงและอยากจะ ให้แม่ไปเยี่ยมเขาไปหาเขา เพราะว่า นึกถึงสมัยเราเป็นเด็ก เราก็ ไปไหนมาไหนก็ไม่อยากห่างแม่ และยิ่งเขาพูดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆบอก ให้แม่และพี่สาวที่ล่วงลับไปแล้วหาทางออกให้หลานหน่อย อยากจะให้หลานเลือกทางตัวเองอันไหนมันดีก็อยากจะให้เขาเลือก เพราะว่า ทนดูอาการลูกสาว ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญไปเที่ยว แม่เพ็ญก็ เวลานึกถึงหรือพูดถึงเนี้ยจะ ร้องไห้ ถ้าเกิดว่ามีใครมาถามถึงว่าลูกสาวเป็นยังไง แม่เพ็ญยังไม่ได้เอ่ยคำยังไม่ได้พูดเลยค่ะ น้ำตามันพังก่อนเพราะว่าความรู้สึกใน หัวอกอะมันแน่น มันพูดไม่ออก ความรู้สึกมันเยอะ ด้วยความสงสารลูกนะคะ พูดไปแล้วก็เออ ให้เขาไปยังจะดีกว่าแต่ว่าไม่เป็น อธิษฐานหรือพูดงั้นไม่ได้ต้องให้เขาเลือกทางของเขาเอง ก็อยากจะให้หรือว่าขอคนที่ช่วยเหลือเขาได้ ให้มาช่วยเหลือเขาตอนนี้ค่ะเพราะว่าตอนนี้เขา เขาต้องการความช่วยเหลือ ก่อนที่จะไปเที่ยวนั้นก็ นอนอยู่ที่โรงพยาบาลแม่เพ็ญก็ไปเยี่ยมเขา บอกว่าแม่จะไปเที่ยวนะไปแค่อาทิตย์เดียวเดี๋ยวมา ก็ได้พูดได้คุยกับเขา รับรู้แค่ไหนนั้นแม่เพ็ญก็ เดาตามภาษา ผู้เป็นแม่ค่ะ และตอนนี้เขาก็ยังนอนที่โรงพยาบาลรอแม่อยู่แม่ไปเที่ยวกลับมา เขาก็ยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาลยังไม่ได้ข่าว จากหมอเลยว่าจะให้กลับ บ้านเมื่อไหร่ค่ะเพื่อนๆตัวเล็กนิดเดียวมีแบคทีเรียต้อง สอง สองเชื้อนะคะ คือต้องให้กินยาตั้งสองขนานและตัวเล็กๆแค่นี้กินสองขนานมา โหย คืออาการเขาน่ะ เขาดื้อยาแล้วค่ะแล้ว บวกยาแก้ปวดถ้ามันไม่อยู่ ก็ต้องเอาโมอร์ฟินเข้าช่วยค่ะ โอ้ฟังแล้ว ฟังแล้วปวดหัวใจมาก หดหู่ ที่เห็นลูกเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆแม่ไม่รู้จะช่วยได้ยังไง พอไปหาลูกบางครั้งก็ร้องคือด้วยความสงสารนะคะ ถ้าเขาพูดเป็นคำๆเราก็ยัง จะได้รู้เรื่อง ว่าเขาเจ็บตรงไหนปวดตรงไหน เมื่อเขาไม่มีภาษาพูดอะไรไม่ได้บอกไม่ได้ หมอก็เดาทั่วเลยค่ะเพื่อนๆ พอเห็นอาการเขาเจ็บก็ ให้แต่ยาโดบเข้าไปยา โดบจนหน้าตาก็เหลือง แล้ว ความต้านทานภูมิต้านทานในกายเขาก็ไม่มีแล้ว หมอบอกว่าอยากจะ ยิง ยิงนิ่ว ในไต เพราะว่านิ่วเขาเยอะมากและลูกใหญ่ด้วย เวลานิ่วมันจะออกโอ้โหบางครั้งมันออกมาแต่ว่าร่างกายมัน มันสร้างมัน produce ตลอดเวลาเลยมันสร้าง หินในไตค่ะเพื่อนๆเมื่อคราวที่แล้วก่อนที่แม่เพ็ญ จะไปเที่ยวอาทิตย์หนึ่งแม่เพ็ญก็ได้คุยกับหมอก็ได้ถามสาเหตุ หมอหาสาเหตุไม่เจอแล้วค่ะ หมอบอกว่ามันมีหลายสาเหตุ แต่ว่าที่จะหาที่จะค้นเจอ นั้นมันมันไม่ได้เขาบอกว่า หินน่ะมันมีหลายแบบ หินกรวดที่อยู่ในกายเขาค่ะ มันมีหลายแบบมันอยู่ที่ว่า ตระกูลอะไรรักษายังไงได้ ทีนี้เขาจะกินยาก็กินไม่ได้ หมอบอกว่าร่างกายเขามีแต่ยา และร่างกายเขาอ่อนแอ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรไปเงี้ย เขาก็จะปั๊มหัวใจไม่ได้พอปั๊มหัวใจแล้วกระดูกเขาจะพัง คือกระดูกเขาเปราะ แล้วกระดูกซี่โครงนี่เขาจะ ปี้ป่นค่ะเพื่อนๆ ไม่ไม่เพนก็มาพูดความในใจ ปล่อยความทุกข์เรื่องลูก ให้เพื่อนๆเป็นการแบ่งเบาสถานการณ์ แล้วก็ให้เพื่อนๆส่งกำลังใจมาให้ลูกด้วยค่ะเพราะว่า ทั้งแม่ทั้งลูก ต้องการกำลังใจมากเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้ว อาศัยหมอหมอก็ ช่วยอะไรไม่ได้เจอแต่ข้างฝา ถามอะไรเขาก็ ตอบให้ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เพนใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ เดี๋ยวอาการยังไงเดี๋ยวแม่เพนคุยกับเพื่อนๆอีกทีนึง ขอบคุณที่ตามมาส่ง ถึง โรงพยาบาลค่ะ นี่ค่ะโรงพยาบาลที่เขาอยู่ แม่เพนได้มา แต่เช้าหวังว่าคุณแฟนไม่มาแต่เช้าคืออดีตสามีนะคะ ไม่อยากจะปะทะกันค่ะ <laughs> Jeg er så fin bilde. Mamma må ha. Mm, gode stund er veldig viktig. Er veldig viktig. <laughs> Er viktig. หอมหน่อยก็ โอ้ยทักทายแม่ดิ อืมไม่อยากบุญเลยนะไม่คิดถึงทุกวัน คิดถึงทุกวันเลยนะคิดถึงทุกวันเลย อืม พูดแม่เป็นไหมคะอืม อืม วันนี้ดีขึ้นหน่อยเนาะ เนาะทักทายดี นะทักทายดี ไม่โทรมาหาเมื่อวานนี้ปิดหน้าไม่ยอมพูดเลย
พอไปถึงลูกสาวทักทายคุณแม่ดีค่ะ และช่วงนี้ก็พยาบาลกำลังให้ยาค่ะ ให้ยาทางสายยาง ไปทางกระเพาะทางท้องโดยตรงเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
มาเยี่ยมลูกสาวค่ะให้ดู ตาโตเลยค่ะวันนี้ดูตาก็โต เอ๊ ดีใจที่เห็นแม่ทักทายทันทีเลยค่ะเพื่อนๆพอมาถึงก็พนักงานออกไปก็ให้ยาเสร็จก็ออกไปข้างนอก เขาอยากจะให้แม่กับลูกอยู่สองต่อสองคุยกัน เป็นส่วนตัว <laughs> ใช่ไหมลูก <laughs> ใช่ไหมคะเอ๊ อืมแม่คิดถึงหนูนะรู้ไหมแม่รักหนู เออ อืมแม่คิดถึงหนูมาก รู้ไหม แม่ส่งใจให้หนูทุกวัน อืม ให้วันไหนคืนนะคนเก่ง อืมขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และขอพร คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ลูกและอนุโมทนาบุญกับผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้ปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ดีแล้ว จงมาช่วยหนู พอลูบหน้าผากเขาก็ เริ่มหลับตาค่ะช้าๆ อืมลูบหน้าผากหน้าผากเบาๆแล้วก็พูดเบาๆชอบเสียงแม่อยากให้แม่พูดด้วยพูดเบาๆก็ร้องเพลงให้เบาๆนึกถึงตัวเองค่ะตัวเอง นึกถึงแม่คิดถึงแม่อยากอยู่กับแม่ เขาพูดไม่ได้ แต่แม่เพ็ญเข้าใจค่ะเอาความรู้สึกของตัวเองสมัยเป็นเด็ก ยังจำได้ <laughs> อืมหลับตาค่ะเพื่อนๆไอ้ลืมตาอีกแล้ว บอกว่าหลับตาแล้วลืมตาอืม เคลิ้มค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะนั่งอยู่เขา นานๆหน่อยค่ะวันนี้ เดี๋ยวให้พลังเขา <laughs> ให้กำลังใจแล้วก็ให้พลัง ที่เรารักษาค่ะนี่คือมอง อืม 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 มองเคลิ้ม อืม เห็นหน้าลูกแล้วชื่นใจมากเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าแม่เพ็ญก็ ไม่ได้เอาคลิปลูกสาวลงตั้งนานเลยเพราะว่าไปถ่ายหลายเดือน ถ่ายหลายเดือนกลับมาอยู่นอร์เวย์สองเดือน แล้วก็ ไปต่างประเทศอีกอาทิตย์หนึ่ง และช่วงนั้นเขาก็เข้าโรงพยาบาลเสร็จแล้วเรียบร้อย แต่แม่เพ็ญก็มาเยี่ยมทุกวันค่ะเพื่อนๆอืม อืม ขอบคุณที่มาเยี่ยมลูกด้วยกันค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เพ็ญจะ เดี๋ยวแม่ปิดกล้องก่อนนะคะ คนเก่งนะ อืมแม่พูดแม่พูดกับเพื่อนๆด้วย โอ้ตาเคลิ้มค่ะเพื่อนๆเคลิ้ม อืม อืม เขาได้พลังจากแม่แล้วเข้าอบอุ่น แล้วมีความรู้สึก แบบปลอดภัยค่ะ ความรู้สึกปลอดภัยอยู่กับพ่อกับแม่ มีความรู้สึก ปลอดภัยมาก อันนี้พูดจาก ความรู้สึกของตัวเองค่ะ ปลอดภัยแล้วก็อบอุ่น เดี๋ยวแม่เพ็ญจะนั่งสวดมนต์แล้วก็ให้พลังเขา อืม นะ อืม ลืมตาเล็กๆมองแม่ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุยกันค่ะ อืม จ้ะจ้ะเดี๋ยวแป๊บเดียวลูก อยากให้แม่หอม อืม อืม อยากให้แม่จูบยื่นแก้มให้ เออยื่นแก้มให้ใช่ไหมอืม อืม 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 ยื่นแก้มให้ อืม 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 โอเคนะแม่มาใหม่นะคะคนเก่งนะ อืม พักผ่อนซะ เดี๋ยวแม่มาใหม่โอเคนะ อืม อืม โอ้ย ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วแดดดีมากเลยค่ะเพื่อนๆคิดว่าจะไม่มีแดด <laughs> แดดดีจังเลย เขาบอกมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน แล้วจะมีเมฆมีหมอก พอออกมาแล้ว สว่างจ้าเลยค่ะ แต่ว่าแดดมันไม่ร้อนแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันใกล้หน้าหนาว อีกหน่อย ใบไม้เต็มป่าก็เหลืองค่ะ เตรียมตัวร่วง <laughs> พอมันเหลืองแล้วมันก็ร่วงร่วง แล้วก็เหมือนแต่ก็เหลือแต่ต้น เหลือแต่ต้นแล้วทีนี้ก็ หิมะมาค่ะ ทีนี้ก็หิมะมา วันนี้แม่เพ็ญไปเยี่ยมลูกสาว เบิกบานค่ะ หน้าตาแม่เพ็ญเบิกบานมาก ตอนที่เข้าไปเขาก็ พนักงานให้ยาแล้วก็พยาบาลก็ให้ยา พนักงานให้ขนาดหนึ่ง แล้วก็ พยาบาลก็มาอีกมาให้ยาอีกค่ะ แล้วให้อาหารด้วยให้น้ำด้วย วันนี้ได้ร้องเพลงล้างหน้าแปรงฟันได้สวดมนต์ นั่งนานเลยค่ะเพื่อนๆนั่งนาน ตอนแรกคิดว่าอาการไม่ดี พอแม่เข้าไปแล้วเขานอนตาค้าง นอนนิ่งเลยค่ะ พักหนึ่งเขาทิ้ง ทิ้งได้มองหน้าแม่แล้วก็ มองหน้าแม่แล้วก็ดีใจค่ะ แล้วเขาก็ยิ้มให้ โอ้เท่านั้นเลยค่ะเพื่อนๆแม่อาการ ดีแล้วก็ดีอกดีใจ ที่เห็นลูกยิ้มได้ลูกยิ้มได้แม่ก็ยิ้มได้ แล้วภูมิใจแล้วก็ดีใจแล้วก็ดีใจมากที่มาเยี่ยมลูกสาววันนี้และพอใจกับอาการเข้าวันนี้มากเลยค่ะ แม่เพ็ญได้นั่งสวดมนต์ให้เขา สวดคือพูดกับเขาบอกให้เขาสวดมนต์ไปด้วยกันทำบุญด้วยตัวเองผ่านกายสังขารแม่ บอกเขาอย่างนั้นค่ะทีนี้ ก็นั่งสวดมนต์เงียบ พักหนึ่งเขาก็หลับ หลับแรกๆก็หลับหลับตื่นตาก็ค้างอยู่ ทีนี้ก็หลับ หลับเขาก็ตื่นขึ้นมาเหมือนกับเขาชักค่ะ ถ้าไม่ชักหรือไม่งั้นก็ปวดคือเขาทุรนทุรายนิดหน่อยเขาก็ตื่นอีกพักหนึ่ง พอตื่นพักหนึ่งแม่เพ็ญ สวดมนต์ให้เขาลูบหน้าผากเขา พูดกับเขาเบาๆ แล้วเขาก็ หลับอีกค่ะ หลับอีก ทีนี้หลับ งวดที่สองพนักงานเขาอยู่เขาเห็นด้วย ลูกเป็นเหมือนเดิม เหมือนเขาช็อกเขาตกใจ หรืออะไรบางอย่างก็ให้เขาดูเขาจะได้จดเอาไว้บันทึกประวัติ เขาเอาไว้ค่ะว่าอาการเขาเป็นยังไง ทีนี้แม่เพ็ญ ได้นั่งกับเขา ตอนที่เขานอนรอบที่สองนะคะ นั่งนาน ทั้งสวดมนต์ทั้งร้องเพลงเขาพอใจมากเลยค่ะ แล้วยิ่งก่อนที่แม่เพ็ญจะจากเข้าออกมาออกมาจากห้องนะคะ ก่อนที่จะออกมาจากห้อง บอกว่าบ๊ายบายนะเดี๋ยวแม่มาใหม่ เขาก็นอนนิ่ง นอนนิ่งแต่เขายื่นแก้มให้ยื่นสุดๆเลยยื่น แล้วเขาต้องการความอบอุ่นค่ะเขาต้องการให้แม่หอมต้องการให้แม่กอด แต่ถ้าถ้าอาการเขาดีเขาก็ไม่ไม่เท่าไหร่เขาจะขี้รำคาญ แล้วเวลาเขาปวดเขาก็จะขี้รำคาญคืออะไรมันก็จะไม่ดีแต่ครั้งนี้เขาอยากให้แม่ กอดอยากให้แม่หอมเหมือนกับว่าแม่กลับมาแล้ว อยากให้แม่กอด ให้ความอบอุ่นให้ไออุ่น ให้ ความปลอดภัย เพราะว่าแม่เพ็ญโทรมาเขาตอนที่แม่เพ็ญอยู่ อยู่เกรซ เครต้านะคะ เขาร้องไห้เขาฟ้องแม่น้ำตาไหล ยังนึกถึงเลย แล้วมาวันนี้รู้สึกว่าก็ดี แต่ก็ยังไม่รู้หรอกค่ะว่า เขาจะออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ อยู่โรงพยาบาลนานแล้ว ตั้งแต่ก่อนไม่ไปต่างประเทศนะคะ แล้วกลับมาแล้วเขายังนอนอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนห้อง เปลี่ยนห้องแต่ชั้นเดียวกัน บอกพยาบาลไม่ใช่พยาบาลค่ะ บอกพนักงานที่ดูแลเขา บอกว่าจะเปลี่ยนห้อง ก็ให้บอกหน่อย เพราะว่าเขาไม่ให้พ่อแม่เข้าในช่วง เวลาปกตินะคะ ก็ดูก่อนค่ะเพื่อนๆไม่เป็นขอให้เขาได้รับความช่วยเหลือ คือแกเป็นมานานแล้ว เขาเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้วก็สมควรที่เขาจะหายดี สมควรที่เขาจะปกติดี ไม่รู้เวรกรรมอะไรนักหนา ขอนะคะเมื่อกี้ก็เอามือเข้ามาเท้าหน้าผากของแม่เพ็ญอยากจะรู้ความคิด อยากจะรู้ว่าเขาเจ็บตรงไหนปวดตรงไหน อยากจะรู้ข้อแก้ไข อยากจะแก้ไขให้ตรงจุดค่ะเพื่อนๆ แต่แม่เพ็ญก็ไม่รู้จะทำยังไง มีอย่างเดียวก็คือ ตัวเองมีบุญเท่าไหร่ก็ส่งไปให้ลูกให้หมดเลย ให้บุญช่วยให้บุญจัดสรร ให้เขาได้รับแต่สิ่งดีๆอยู่ในเหตุการณ์ดีๆให้ให้จัดสรรให้ถูกทางค่ะ ก็ทำได้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เพื่อนๆทุกคนติดตามชมและกำลังใจแม่เพ็ญกับลูกสาวมาตลอดค่ะ ขอบคุณกำลังใจมากค่ะ วันนี้แม่เพ็ญยิ้มได้ มีความสุขที่เห็นลูกยิ้ม คือความสุขเล็กๆน้อยๆยิ้มเล็กๆน้อยๆที่เขามีมันยิ่งใหญ่สำหรับผู้เป็นแม่ค่ะ นี่เลยค่ะเขานอนรอพ่อรอแม่รอให้ไปเยี่ยมแม่เพ็ญได้ไปเที่ยวมาก็ได้ไปเยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเพื่อนๆบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ ขอบคุณพรดีๆขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ